เพจอีกกี้ของแท้ได้โพสต์เอาไว้ว่า ใครที่อยากให้แม่ฟ้า แม่ของน้องก้าวมีงานเหมือนแม่น้องคุณ รบกวนไปติดตามเพจกับตอตอด้วย ตอนนี้อีกคนไปไกลแล้ว แต่คนนี้เมียที่เขาเคยคบกันจริงจัง กลับไม่ได้รับการต้อนรับอย่างเท่าเทียม ค่ายโตเกียวมิวสิคควรปฏิบัติเท่าเทียมไหม รับขวัญหลาน นี่เป็นเพจของอีกกี้ที่โพสต์เอาไว้นะคะ
มาฟังคอมเมนต์จาก FC หลากหลาย ต่างให้ข้อคิดเห็นกันนะคะ ค่ายเขาจะช่วยอยู่แล้ว แต่เวลายังมาไม่ถึงนะกี้ใจเย็นๆ ที่จริงตามความประสงค์ของบอสบิ๊กแค่อยากให้พ่อกับลูกได้เจอกันสักครั้ง เรื่องรับขวัญหลาน อย่าไปเรียกร้องให้ทำเหมือนกันเลยค่ะ ถ้าเขาอยากทำเขาก็ทำเอง เห็นใจทางค่ายค่ะ น้องก้าวมีก้องดูแลส่งเสียมาตลอด ส่วนน้องคุณกับแม่เอ็มเธอสู้มาเพียงลำพังค่ะ FC เลยเห็นใจ รักและเอ็นดูน้องคุณมากกว่า อยู่แล้วค่ะกี้ ส่วนตัวติดตามน้องทั้งสองค่ะ ตอนนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ น้องคุณตั้งแต่เกิดมาเขาไม่เคยเจอหน้าพ่อหรอก ค่ายเขาก็อยากให้ได้เจอกัน การรับขวัญก็เป็นการเรียกขวัญเด็กที่เพิ่งเกิดได้ไม่นาน และจะไปกดดันให้ค่ายทำเหมือนกัน มันไม่ใช่เรื่องถูกต้องนะ ทั้งทางที่ความจริงเรื่องมีลูกมีเมีย มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับค่าย เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของศิลปิน อันนี้ถูกต้องที่สุดนะคะ ไม่เกี่ยวกับใครจริงๆ จะไปเรียกร้องให้ค่ายมาดูแลลูกเมียมันไม่ใช่เรื่องเลยค่ะ ค่ายเพลงเขาก็โพสต์อยู่นะคะ แต่ส่วนมากหลายคนเอ็นดูน้องคุณมากกว่าไง
อาจจะ
อันนี้เราก็ไปบังคับคนเอ็นดูไม่ได้ เราคนหนึ่งที่เห็นน้องคุณแล้วเอ็นดูเลย วาสนาของเด็กอาจไม่เท่ากัน คนหนึ่งได้รับความรักจากพ่อจากแม่ 100% อีกคนหนึ่งได้รับจากแม่ 100% ได้รับจากพ่อ 0.1% อาจเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่าที่ทำให้คนเอ็นดูน้องคุณเยอะ ที่จริงความเท่าเทียมควรมาจากตัวพ่อ ไม่ใช่จากค่ายนะคะ เรื่องส่วนตัวของนักร้องคนเดียว จะให้ค่ายรับขวัญหลาน รับขวัญลูก3คน จะต้องหางานให้เมียนักร้องอีก ก็คงไม่ไหวค่ะ สงสารบอส มีปัญหาลูก ครอบครัวตัวเองก็พออยู่แล้ว บริหารงานดูแลแก้ปัญหาเรื่องคนเรื่องงานในค่ายแล้ว ยังต้องมารับผิดชอบแก้ปัญหาเรื่องส่วนตัวของนักร้องอีก เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคะ พูดคุยคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ท้ายคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ